ทำทุกอย่างให้เต็มที่แล้วจะไม่มีคำว่าเสียดาย เมื่อคุณได้รับโอกาสให้ทำในสิ่งใดแล้ว ขอจงทำอย่างเต็มที่ทำให้สุดความสามารถ ไม่ว่าผลที่ออกมาจะร้ายหรือดีก็ตาม ทำทุกอย่างให้เหมือนกับว่ามีโอกาสได้ทำเพียงครั้งเดียวในชีวิต เมื่อผ่านพ้นไปแล้วแม้ว่าตอนจบอาจไม่ได้ดั่งใจ แต่สุดท้ายเราจะดีใจกับตัวเองว่าได้ทำเต็มที่แล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการสอบคัดเลือก การสัมภาษณ์งาน ความสัมพันธ์ หรือเรื่องใดๆก็ตามที่คุณต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจในการลงมือทำ ทำทั้งหมดเท่าที่แรงมี ทำเท่าที่มีแรงใจสู้ แม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่หนึ่ง หรือไม่ได้เป็นผลที่ดีที่สุดตามที่เราต้องการ แต่การที่เราได้รู้ตัวว่าได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว เราจะไม่รู้สึกเสียดายเลยสักนิดเดียว ถ้ามันได้ไม่เป็นไปตามที่คิดจนรู้สึกเสียดายว่า ถ้าเราพยายามมากกว่านี้ ถ้าเราทุ่มเทมากกว่านี้ ถ้าเราขยันกว่านี้ ถ้าเรากล้ากว่านี้ มีแต่คำว่า ถ้า แต่ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้ มีแต่ความรู้สึกเสียดายและรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำอย่างที่คิดตั้งแต่แรก อย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณ ถ้าคุณได้ทำทุกอย่างเต็มที่เท่าที่แรงกายและแรงใจของคุณทำไหว ก็ไม่มีอะไรน่าเสียดาย และจะไม่มีประโยคว่า ถ้า ออกมาจากปากคุณ ในเมื่อเราได้ทำทุกอย่างสุดความสามารถแล้ว เราจะไม่รู้สึกเลยว่าได้พลาดอะไรไปหรือทำไม่เต็มที่ เพราะคุณรู้ดีว่าขีดจำกัดของคุณอยู่ที่ตรงไหน ทำแบบไหนที่เรียกได้ว่าที่สุดแล้วที่เราทำได้ ตัวคุณเองรู้ดีที่สุด ถึงผลจะไม่ได้ออกมาดั่งใจ แต่คุณจะภูมิใจอาจจะมากกว่าตอนที่ทำสำเร็จตามที่หวังจริงๆด้วยซ้ำไป เมื่อมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ได้ลงมือทำอย่างเต็มที่ ได้เห็นว่าตัวเองทำได้มากกว่าที่คิดเอาไว้ เราอึดเราถึกมากกว่าที่คิดไว้ และเมื่อเราเคยทำแบบเต็มที่ครั้งหนึ่งได้ ครั้งต่อๆไปก็ไม่ยากเกินความสามารถ ทำอะไรทำให้สุดดีกว่าทำแล้วหยุดแล้วมานั่งเสียดายภายหลัง